วันนี้มาพบกับผม Zero Gamer วันนี้ผมจะมาเล่นเกม มิว Origin กันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ Zero ก็จะมา แนะนำวิธีเก็บเวลแล้วกันนะครับ อ่าเนี่ยครับแตกต่างจาก คลิปก่อนนะ ผมได้เติมไปแล้วนะ โอเค อ่าวิธีในส่วนของวิธี เก็บหลายวิธีการนะครับ อ่า อย่างแรก ถ้าผมเข้าเกม มิว Origin มา ผมก็จะเข้าไปที่สวัสดิการ แล้วเข้ามาเข้าสู่ระบบแบบต่อเนื่องก็จะมารับอันนี้ แล้วก็สมมติถ้าผมยังเล่นแรกๆผมก็จะมารับไปนะครับ ถ้าผมรับเสร็จหมดแล้ว โอเค อ่านะครับ รอแป๊บนึงนะ นะครับเมื่อผมเข้าภารกิจประจำเช้าเสร็จแล้ว ผมก็จะมา ที่ฟังก์ชัน แล้วก็มาที่ยาน แล้วก็จะมากดรับแล้วก็รับรางวัลหนึ่งเท่าฟรี นะครับ แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับ นี่ครับเพิ่มมาตรงนี้ เห็นแถบสีเขียวๆข้างล่างไหมครับ มันเป็น ค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ สมมุติถ้ามันไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะ level up นะครับ เป็นเลเวล แปดสิบเลเวลไปนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อืม ดันเก็บเลเวลนะครับสำหรับคนที่จะเก็บเลเวล อ่า นะครับ ก็มาตรงนี้ แล้วก็จะลงให้ดูรอบหนึ่งนะ อ่า ก่อนที่จะลง นะครับ ที่กระเป๋า แล้วมาที่หมวดเงินตรา จากนั้นเข้าที่ อ่า ไดมอนด์ผูกติดหรือ อ่า อะไรที่เขาเรียกกันว่าเพชร เพชรติดตัวนะครับ และซื้อเนี่ยครับ ตาประทับ อี เอ็กซ์ พี สามเท่าปุ๊บซื้อ แล้วกดใช้ครับ อ่า จากนั้นเราเข้าดัน อี เอ็กซ์ พี ให้ครบสามครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ เออ เดี๋ยวเข้ารอบนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเข้าสามครั้งนะฮะ อ่านะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะเป็นจำนวน monster กลุ่มที่สองทับสาม ก็คือ มี monster สามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งจะมียี่สิบตัว กลุ่มที่สองก็มียี่สิบตัว กลุ่มที่สามก็ยี่สิบตัวเหมือนกันนี่ครับ อ่า สังเกต มาถึงกลุ่มที่สามแล้วมันก็จะมียี่สิบตัวนะครับ พอมันเข้าเสร็จแล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมตัดตอนมันเข้าเสร็จแล้วนะ อ่า ผมเข้าเสร็จแล้วนะ เนี่ยสังเกตว่ามันจะเพิ่ม ตรงนี้นะ เป็นจำนวนครั้งการเข้าหนึ่งทับสาม จากครั้งที่แล้วเป็นศูนย์ทับสามนะครับ ก็ อันเจน เอ็ก พี เนี่ยมันจะเข้าได้สามรอบด้วยกันแต่ละวันนะฮะ โอเค แล้วก็อย่างวิธีที่สอง เป็นวิธีแลกเนี่ยมันก็จะแลกเปลี่ยน อี เอ็ก พี ใช้ เอ่อ สองแสน สองแสนโกในการแลกเปลี่ยน อี เอ็ก พี ได้ นะครับ สี่ครั้งนะครับ อ่า และยาวิธีที่สองก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวผมจะไปที่อันนี้ครับ เมืองแรก Brave Mainland นะครับ อ่า ต่อมานะครับ วิธีที่สาม ผมจะเข้ามาที่นี้ อ่า เป็นเหมือนเป็นรูปปั้นแบบ เคารพ เออ ผมก็จะ กดปุ๊บ นะฮะ แล้วก็ ดูตรงนี้ครับ จำนวนครั้งเคารพ หนึ่งทับหนึ่ง ก็จะได้ เราก็จะได้ อี เอ็ก พี แล้วก็ค่าชื่อ นะครับ อ่า ในส่วนนี้มันจะมีสองรูป ปั้น ผมก็จะ อ่า มาบูชาทั้งสองรูปปั้นนะครับ อ่า อย่างนี้นะ ปุ๊บ อ่า แต่ตอนนี้โกผมยังไม่พอไง โอเค วิธีที่สี่ เข้ามา นี่เดี๋ยวนะ เข้ามาที่ ไอคอนรูปตัวละคร จากนั้นมาที่อันดับ จากนั้นแล้วเนี่ยดูชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรเนี่ย อ่า บูชาเขาเนี่ยนะ ปุ๊บ บูชา ก็เหมือนรูปปั้นเคารพแล้วครับ แต่ นี้เคารพได้สิบครั้งนะฮะ ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมตัดตอนไปเคารพสิบครั้งนะฮะ อ่า โอเค ผมก็จะบูชาสิบครั้งแล้วนะครับ โอเค วิธีที่เท่าไหร่นะ ห้าป่ะ โอเค น่าจะใช่ อ่า วิธีนี้ต้องรอเวลานะ เนี่ย เนี่ย เราเข้าสองดันเนี่ย ดัน Devil Square กับอะไรเนี่ย Scarlet Caster Castle อะไรเนี่ยครับคริสตัลอะไรไม่รู้อะ อ่ะสมมติเนี่ย สมมติเราเข้ามา Devil Square แล้ว จบการต่อสู้ใน Devil Square แล้ว เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาจำนวนหนึ่งนะครับ โอเค แล้วในส่วนนี้ก็จะมีการเข้าให้เหมือน สาม ครั้งเหมือน dungeon อี เอ็กซ์ พี เลย นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย อ่า มีคริสตัลด้วย อันนี้ก็จะให้ไปตี monster ไปตีประตู แล้วไปตีหลุมศพนะครับ โอเค เดี๋ยวนะนึกก่อนวิธีต่อไป อ๋อเราเข้ามาสนามประลองนี่ก็นะ เดี๋ยวเราเข้าแล้วเราประลองถึงสิบครั้งก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะ แถมยังบวกค่ายศด้วยนะฮะ บวกยศสองร้อยห้าสิบ ถ้าเราชนะก็จะประมาณสามร้อยกว่าสามร้อยขึ้นแล้ว ครับ โอเค อืม ไปเก็บคริสตัล แล้วเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาด้วยครับ อ่า แต่แนะนำว่าให้เป็นสี่ทุ่มขึ้นไปจะดีกว่า ถึง เที่ยงคืนครับ โอเค มันก็น่าจะหมดแค่นี้ละ อ่าสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe และ กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากมาเล่นกับผม ทักมาได้ที่กิวรักสงบจังแล้วก็ อ่าเซิร์ฟร้อยห้าเจ็ดนะครับ อ่า บ๊ายบายนะครับ วันนี้ zero gamer